กินแล้วตายพวกพี่คงตายหมดแล้วค่ะ
เรื่องขาวต้องมาดูผิวที่ใกล้ๆนะครับ
ก่อนเราจะกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาให้แน่นอนก่อน
ถ้าไม่รู้จริงอย่าตัดสินไปเอง ชื่อน้องค่ะณัฐธิดาแก้วคันหานะคะทานชายนิ่งมาสี่ปีแล้วค่ะ
ครับผมคณากรพิบาลชนครับหมูครับผมทานกูต้ามาตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับตอนนี้ก็เกือบหกปีแล้วครับ
มุกค่ะณัฐพรจันกัดค่ะทานกูต้ามาปีกว่าแล้วค่ะ
คืออยากสวย อยากผิวใส อยากมีความมั่นใจ อีกอย่างหน้าดูเด็กลง มีคนทักว่าเออทำไมอายุจะสี่สิบแล้วทำไมไม่แก่เลย อะไรเงี้ย มันทำให้เรามั่นใจขึ้นค่ะ
ทีแรกอะค่ะหน้าแพ้ค่ะสิวเห่อเต็มหน้าจนเพื่อนล้อค่ะว่ามุกหน้าผีอะไรเงี้ยลองลองอ่านรีวิวค่ะแล้วก็ลองใช้ครีมอย่างอื่นมาเยอะอะค่ะแล้วทีนี้หน้าก็แพ้ก็เลยตัดสินใจลองกินกูต้าค่ะ
สมัยก่อนอ่ะผู้ชายอาจจะชอบแบบว่าลุยๆก็ไม่ได้สนใจตัวเองใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้ผู้ชายก็อยากดูดีแบบดาราเกาหลีถ้าเราเห็นเขาเป็นไอดอลเราก็อยากดูดีขึ้นไปแบบเขาอะครับ
หนูรู้สึกว่าแบบผิวมันดีขึ้นตอนเราออกแดดอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ทำให้ผิวเราไหม้หรือว่าหมองขนาดนั้นนะคะ
ผิวผมไม่ก้านไม่ดำไม่เป็นกระ
ขาวขึ้นค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่ขาวอย่างเดียวนะคะ ช่วยเรื่องภูมิแพ้อาเวลาโดนแดดก็ไม่ทำให้ผิวคล้ำเสีย สุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ
หนูว่าฉีดกับกินมันต่างกันนะคะ
ฉีดนี่คือฉีดเข้าในเส้นเลือด แล้วบางคนเกิดอาการแพ้ได้ อาจจะช็อกหรือหายใจไม่ออก
การกินกูต้าเนี่ยกูต้ามันเป็นสิ่งที่ร่างกายเรา รับอยู่แล้วครับเพราะว่าสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ แล้วมันไม่มีสารอันตรายแน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์นี้เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
กูต้าจริงๆแล้วอะมันเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเพื่อดีท็อกซ์สารพิษพวกสารเคมีที่เราเจอแต่บางทีเนี่ยกูต้าที่เราเจอทั่วไปมันอาจจะอยู่ในรูปของร่างกายมันเอาไปใช้ไม่ได้จริงแล้วก็เป็นยาที่สังเคราะห์ขึ้นมาแน่นอนมันก็จะมีผลเสียนะคะบางทีอยู่ในรูปแบบฉีดอีกก็เสี่ยงอีกค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพรนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ Shining ค่ะผลิตภัณฑ์เด่นของเราก็จะส่วนมากเป็นหมวดอาหารเสริมนะคะก่อนหน้านี้เราประสบปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนกินมั่วๆค่ะแล้วก็เกิดปัญหาต้องผ่าตัดหลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะวิธีการกินคือดูมากขึ้นนะคะแล้วก็กินอาหารเสริมวิตามินมากขึ้นค่ะก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะอ่านวิจัยตั้งแต่หลังจากนั้นมาว่าจะกินอะไรไม่กินอะไรกูต้ากินแล้วตายใช่ไหมคะไม่มีอยู่จริงค่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ร่างกายมันต้องใช้ในการขับสารพิษอยู่แล้ว มันไม่ใช่สารแปลกปลอมที่ร่างกายไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ กูต้ากินละไร้สาระ ไม่ขาวไม่มีอยู่จริง เพราะว่ามันเป็นความคิดที่ค่อนข้างแบบเก่าข้อมูลเก่าๆ คือถ้าอยากให้ลองเปิดใจ แล้วก็ศึกษาให้ลึกขึ้นไม่ใช่ข้อมูลในประเทศไทย อยากให้เปิดโลกไปถึงข้อมูลต่างประเทศ แต่ของเราอะมาจากธรรมชาติ แล้วก็เน้นการกระตุ้นให้ร่างกายเราผลิตกลูต้าได้เอง พอมันเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างเองเนี่ยมันก็จะไม่แพ้ คือของแพ้ก็จะไม่อันตรายค่ะ ถ้าเทียบกับ สังเคราะห์เองหรือว่าเป็นยา โภชนาการกำหนดนะคะ ที่เราจะไม่ขาดวิตามินอะไรเลยเนี่ย เราจะต้องทานผักถึง สี่ร้อย กรัมต่อวัน ส้ม แปด ลูก ไข่ สอง ฟอง เนื้อสัตว์ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลค่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้น เราต้องทานสิ่งเหล่านี้เพิ่มเป็น สอง เท่า เพื่อที่มันจะไปผลิตกลูตาไทโอน เพียงพอให้เราขาวขึ้นค่ะซึ่งในส้ม หนึ่ง ลูกนะคะ จะมีปริมาณวิตามินซีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่เหลือเนี่ยส่วนมากจะเป็นแป้งกับน้ำตาล ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทานให้ได้ปริมาณที่ผิวขาวนะคะ เราต้องทานส้มถึง สิบหก ลูก แต่แน่นอนค่ะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือน้ำตาล เมื่อเราทานแบบนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้น เพราะเหตุนี้นะคะ แพรถึงผลิตตัวนี้ขึ้นค่ะ แอลกูต้าอะโมนีค่ะ ซึ่งตัวนี้มันจะเทียบเท่ากับเราทานอาเชอร่าเชอรี่ สิบหก ลูก มะเขือเทศ ห้า ลูก ทับทิม หก ลูกค่ะ รวมอยู่ในเม็ดนี้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม แต่สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มให้เห็นผลเร็วขึ้น แพรก็มีตัวเสริมขึ้นมานะคะ นั่นก็คือ อาโมนิซีโรสฮิปค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเพิ่มในส่วนคอลลาเจน และสารสกัดจากชาขาวขึ้นมา และผลไม้สีส้มนะคะ ตัวเขาจะช่วยบำรุงตับทำให้ตับผลิตกลูต้าได้มากขึ้น พอตับผลิตกลูต้าไทโอนได้มากขึ้น ก็ทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นด้วย ของแพรเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ไม่ต้องเชื่อแพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่อยากให้ลองเปิดใจ แพรใส่ใจตัวนี้มากจริงๆ รักเหมือนลูกเลยค่ะ ดูแลทุกขบวนการขั้นตอนตั้งแต่วัตถุดิบสั่งสารเข้ามานะคะ กระบวนการผลิตต่างๆ ตั้งแต่ผลิตจนถึงบรรจุส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ ตรงนี้ปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอน แพรอยากส่งต่อสุขภาพดีๆเนี้ยให้กับคุณจริงๆ และแพรเชื่อว่าทั้งสองตัวนี้ แอลกูต้าอะโมนิและอะโมนิซีโรทิป จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้น ผิวขาวใสจากภายใน จนคนรอบข้างร้องทักเลยค่ะ